สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการลดหย่อนภาษีของบุคคลธรรมดาในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ อยากบอกให้รู้ดูให้ดี ลดหย่อนภาษีทำให้ดีมีเงินเก็บ Happy Problem รู้ทันภาษี วางแผนดีๆ มีเงินเก็บแน่นอนค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกลุ่มเงินออมและการลงทุนค่ะ ในปีภาษีบุคคลธรรมดา สองห้าหกหก นี้ เราก็จะไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างที่ สามารถลดหย่อนภาษีได้ ออมเงินได้ และเป็นการลงทุนของเราไปในตัวนะคะ หากเรามีตัวลดหย่อนภาษีเนี่ย ก็จะช่วยให้เรา สามารถเรียกคืนภาษีบุคคลธรรมดาที่เราจ่ายไปได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีตัวลดหย่อนเนี่ย เสียภาษียังไงก็ไม่ได้คืนนะคะ ก็กลุ่มเงินออมและการลงทุนก็จะมีเกี่ยวกับ กลุ่มเบี้ยประกัน ก็คือเบี้ยประกันสุขภาพของตัวเราเองเนี่ย สามารถลดหย่อนได้สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เบี้ยประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่หากเรามีเบี้ยประกันสุขภาพ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้ว ก็จะสามารถลดหย่อนเบี้ยประกันชีวิตส่วนของสะสมทรัพย์สูงสุดได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สูงสุดรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ส่วนหากมีคู่สมรสไม่มีเงินได้ก็สามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เบี้ยประกันสุขภาพบิดามารดารวมกันสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับเบี้ยประกันบำนาญนะคะ เราก็สามารถซื้อได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้นะคะ แต่ว่าหากเบี้ยประกันบำนาญเนี่ยเราไม่มีเบี้ยประกันชีวิตนะคะ เราสามารถเอาในกลุ่มของเบี้ยประกันบำนาญที่เราซื้อค่ะ ไปหยอดในช่องของเบี้ยประกันชีวิตก่อน แล้วก็มาใช้ในช่องของบำนาญได้สูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ค่ะ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ถือครองได้ อย่างน้อยต้องขายได้หลังอายุ ห้าสิบห้า ขึ้นไปแล้ว และถือติดต่อกันอย่างน้อย อ่า ไม่ต่ำกว่า ห้า ปี ซื้อได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ค่ะ แล้วก็กองทุน เอส เอฟ เอฟ ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตั้งแต่เบี้ยประกันบำนาญ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพรวมกันได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ ธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ ก็สูงสุดได้ หนึ่งแสน บาท การวางแผนภาษีล่วงหน้าค่ะเพื่อให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าในปีภาษีนั้นๆเราควรใช้สิทธิ์ลดหย่อนเท่าไหร่ แล้วก็จะคุ้มไหมกับเงินที่เราลงทุนไป และจะต้องเราจำเป็นต้องลดหย่อนภาษีเต็มอัตราหรือไม่นะคะ วางแผนดีๆมีเงินคืนแน่นอนค่ะ แต่ว่าภาษีเสียแล้วเสียเลยนะคะ ไม่มีเงินคืนค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็อยากให้ลองวางแผนภาษีให้ดีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ กลุ่มเงินออมและการลงทุน ภาษีลดหย่อนบุคคลธรรมดาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณค่ะ